ท่านประธานที่เคารพครับ ผมธีรัจชัย พันธุมาศ ผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร เขตหนองจอก มีนบุรีและกระบัง พรรคประชาชน วันนี้ผมขออภิปรายงบประมาณวาระหนึ่งในส่วนของงบประมาณจัดซื้อหนังสือเรียนครับ ท่านประธานครับ การศึกษาถือเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ รัฐจึงให้ความสำคัญอุดหนุนงบประมาณอย่างมากเพื่อประชาชนเข้าถึงการศึกษา ซึ่งรัฐนั้นก็มีการให้เงินอุดหนุนรายหัวนักเรียนในด้านต่างๆ ด้านหนึ่งที่รัฐให้ความสำคัญมากก็คือหนังสือเรียนครับ ท่านประธานครับ ในแต่ละปีรัฐบาลต้องจัดสรรงบประมาณเพื่ออุดหนุนการซื้อหนังสือเรียนให้โรงเรียนทุกสังกัดปีละประมาณ เก้าพัน ล้านบาท หากนับเฉพาะโรงเรียนในสังกัดสปท.หรือคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แต่ละปีรัฐสนับสนุนงบประมาณในการซื้อหนังสือเรียนตกปีละ ห้าพัน ล้านบาทครับ ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ สปท.ได้รับงบประมาณตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นเงินอุดหนุนค่าหนังสือเรียนจำนวน ห้าพันห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ปรากฏตามในเล่มขาวคาดแดงที่ทางสภาแจกให้ครับ สำหรับหนังสือเรียนที่โรงเรียนแต่จะซื้อนั้นจะแบ่งเป็นสองส่วนครับท่านประธาน ส่วนแรกคือหนังสือเรียนจากสำนักพิมพ์เอกชน ที่มีเอกชนเป็นผู้แต่งหนังสือและจะพิมพ์ขายเอง โดยต้องสอดคล้องกับหลักสูตรตัวชี้วัดต่างๆและได้รับอนุญาตจากสพท.ส่วนที่สองคือหนังสือฉบับกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งมีหน่วยงานรัฐเองอย่างสพท.และสสวท.หรือสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นผู้แต่งครับ แต่ไม่ได้พิมพ์เองครับ การพิมพ์จะแยกให้องค์การค้าสกสคหรือชื่อเต็มคือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการครูและบุคลากรการศึกษาดูแลการพิมพ์และการจัดจำหน่าย องค์การค้าเป็นส่วนหน่วยงานสังกัดสกสคโดยมีชื่อที่น่าจะคุ้นมากกว่าก็คือศึกษาภัณฑ์พาณิชย์ครับ ที่ขายอุปกรณ์การเรียนต่างๆนั่นเองครับที่ท่านได้ทราบกันดูนะครับ งานก็คือบริหารร้านศึกษาภัณฑ์พาณิชย์ปัจจุบันมีอยู่เจ็ดสาขา นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนโรงโรงผลิตอุปกรณ์การเรียนสองแห่งโรงพิมพ์หนึ่งแห่งอยู่แถวลาดพร้าวและงานหลักที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือดูแลเรื่องการพิมพ์หนังสือเรียนของรัฐครับ สาเหตุที่การพิมพ์หนังสือเรียนแยกไปอยู่ภายใต้องค์การค้า เพราะในอดีตองค์การค้าเคยสังกัดคุรุสภามาก่อน เชื่อว่าการขายหนังสือเรียนอุปกรณ์การเรียนจะเป็นแหล่งรายได้หนึ่งที่จะทำกำไรย้อนมาเป็นสวัสดิการของครูต่างๆทั่วประเทศได้ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นในอดีตได้กำไรครับ แต่ช่วงหลังกลายเป็นยิ่งทำยิ่งขาดทุนตลอด สะสมมาเป็นสิบปีหนี้จนต้องเป็นหนี้เยอะนะครับกู้มาปรับโครงสร้างปลดคนปัจจุบันแม้มีโรงพิมพ์แต่ก็ต้องเลิกพิมพ์หนังสือเอง เปลี่ยนมาใช้การจ้างพิมพ์ตอนนี้พอกลับมามีกำไรบ้างแต่ก็ยังมีหนี้ค้างอยู่ประมาณ สี่พัน ล้านบาทครับท่านประธาน ในแต่ละปี องค์การค้าสกสค จ้างพิมพ์หนังสือเรียนตกปีหนึ่งประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท หากรวมพิมพ์ปก พิมพ์กล่องใส่กล่องนะครับตีกลมๆว่า หนึ่งพัน ล้านบาทครับ และขายหนังสือเรียนให้โรงเรียนต่างๆซึ่งหากคิดตามราคาปกที่ขายโรงเรียนคูณด้วยจำนวนเล่มจะได้ตกปีละประมาณ สองพัน ล้านบาทครับ เท่ากับว่าองค์การค้ามีส่วนต่างรายได้กับต้นทุนการพิมพ์เพิ่มอีกกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี ประเด็นสำคัญก็คือเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนี้ที่เพิ่มขึ้นมาจากค่าพิมพ์ คุ้มหรือไม่ ถ้าฟังถ้าฟังในถ้ามองในฝั่งองค์การค้าคือองค์การค้ามีรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ล้านบาทครับ แต่ถ้ามองในแง่ฝั่งงบประมาณของรัฐคือรัฐต้องจ่ายเงินค่าหนังสือเรียนจากภาษีของประชาชนแพงขึ้นอีก หนึ่งพัน ล้านบาท ท่านประธานสงสัยไหมครับว่าหนังสือแพงมันแพงได้อย่างไร ส่วนเกินจากการขายหนังสือ หนึ่งพัน ล้านบาท มันมีปัญหาอะไรบ้าง และเป็นงบประมาณปลวกกินหนังสือได้อย่างไร เรามาตามดูกันนะครับท่านประธานครับ เรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือต้นทุนที่เสียไปจากการให้องค์การค้าเป็นตัวกลางในการบริหารจัดการ อย่างที่ผมกล่าวแต่ต้นว่า องค์การค้ามีส่วนเกินประมาณปีละกว่าพันล้านบาทครับ จากการขายหนังสือในราคาปก แต่เอาเข้าจริงนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วจริงๆเหลือเพียงสองร้อยสี่สิบเจ็ดล้านบาทเท่านั้น ตัวอย่างปรากฏในงบการเงินปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ดูแล้วพบว่าการให้องค์การค้าเป็นตัวกลางในการขายนอกจากจะเสียรายจ่ายอุปกรณ์งบบริหารด้านศึกษาภัณฑ์แล้วองค์การค้ายังไม่ได้จัดการขายหรือส่งหนังสือเองครับ แต่ไปเป็นนายหน้าค้ากำไรเสียเอง ปล่อยให้ตัวแทนจำหน่ายสิบสองรายมาขายหนังสือแทน ท่านประธานครับ ท่านทราบหรือไม่ว่าปกติแล้วการซื้อหนังสือเรียนนั้นทุกปีสพฐ.จะนำหนังสือของทุกสำนักพิมพ์เข้าระบบในบัญชีการเรียนรู้ของเว็บไซต์ส ของสพฐ.ให้โรงเรียนต่างๆมาเลือกหนังสือในช่วงต้นปีของการศึกษานั้นๆจากนั้นโรงเรียนก็จะทำการจัดซื้อจัดจ้างหนังสือเรียนตั้งคณะกรรมการจัดซื้อตามกระบวนการโรงเรียนต่อไปโรงเรียนสามารถเลือกซื้อจากสำนักพิมพ์ได้ปรากฏบัญชีได้โดยอิสระเสรี แต่ ในทางปฏิบัติแล้วนะครับลูกค้าหนังสือเรียนก็คือ ต้องซื้อจากองค์การการจ้างพิมพ์ขององค์การค้า เพราะเพราะว่า ลูกค้าคือสพฐ.ครับ หนังสือที่เรียนองค์การค้าพิมพ์ก็คือหนังสือเรียนฉบับกระทรวงเขาจะไม่ซื้อที่อื่นนั่นคือมีลูกค้าแน่นอนตายตัวครับ โรงเรียนในสังกัดสพฐ.สังกัดกระทรวงส่วนใหญ่ก็ต้องซื้อหนังสือวิชาพื้นฐานหรือตัวแบบฝึกหัดจากองค์การค้าอยู่แล้ว ทั้งที่เป็นแบบนี้แต่องค์การค้ายังกลับให้ส่วนลดกับตัวแทนจำหน่ายสูงมากครับ นี่ครับคือการบอกว่าให้ส่วนลดแกนเดียวสูงถึง สิบแปดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดแล้วอยู่ที่ สามร้อยหกสิบถึงหกร้อย ล้านบาทต่อปีเพื่อเอาไปขายในโรงเรียนที่ซื้อหนังสืออยู่แล้ว ไม่ต้องทำกระดาษการตลาดอะไรเลยครับ เสียฟรีๆครับ สามร้อยหกสิบถึงหกร้อย ล้านบาทต่อปี ถามว่า มันจะเป็นอะไรที่ต้องตั้งส่วนลดให้ตัวแทนจำหน่ายสูงถึงขนาดนั้น สกสค ทำไปเพื่อ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเป็นประธานบอร์ดสกคปล่อยให้ทำไปเพื่อ ถ้าเปลี่ยนใหม่สพฐหรือสสวท จ้างพิมพ์เองแล้วไปให้ตัวแทนจำหน่ายขายแทนก็ได้ ไม่ต้องเสียค่าบริหารอีกต่อไปแบบองค์การค้าที่ทำ อยู่ ไม่ดีกว่าหรือครับท่านรัฐมนตรีที่นั่งฟังอยู่ด้วย หรือจะให้สพฐและสสวท เปิดต้นฉบับให้เอกชน ไปพิมพ์เอง โดยมีเงื่อนไขเรื่องคุณภาพให้ดีให้ราคาถูกลงจ่ายค่าพิมพ์ลิขสิทธิ์คืนมาให้สพฐสพแบบนี้จะได้หนังสือคุณภาพดีราคาถูกลงได้ค่าลิขสิทธิ์อีก ไม่ดีกว่าหรือครับไปเสียอีกพันล้าน รัฐจะประหยัด งบซื้อหนังสือเรียนได้อย่างน้อยปีละ สามร้อยถึงหกร้อย ล้านบาทโดยไม่ต้องเสียเงินกินเปล่าแบบนี้ ท่านรัฐมนตรีคิดอย่างไร ประเด็นต่อไปครับท่านประธาน ไม่เพียงแค่เรื่องนี้ครับ แต่การประกวดราคาของกรมการจ้างพิมพ์หนังสือเรียนมันมีปลวกได้ยังไงครับ องค์การค้ากำหนดมีปัญหาครับ ปัญหาใหญ่คือการไปกำหนด ที โอ อาร์ ที่กีดกันไม่ให้คู่แข่งรายใหม่เข้าไปแข่งขันกับรายเก่าเจ้าประจำที่ได้งานมานานหลายสิบปีฮะ ผ่านการฮั้วราคาล็อกสเปคให้เจ้าเดิมเสือนอนกินมาตลอดสุดท้ายคนที่ต้องแบกรับคือรัฐครับ ต้องเสียงบประมาณที่มาจากภาษีประชาชนซื้อหนังสือเรียนแพงกว่าที่ควรจะเป็น และไม่มีคุณภาพครับ การกำหนด ที โอ อาร์ แบบนี้มีมาตลอดทุกปีท่านรัฐมนตรีก็รู้ดีมองย้อนไปได้ครับ เพื่อเห็นตัวอย่างชัดๆนะครับ ผมขอย้อนไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกิดกรณีการฮั้วและการล็อกสเปคการจ้างพิมพ์หนังสือเรียนครับ เป็นข่าวพอสมควรเนื่องจากในปีนั้น มีข้อพิพาทโรงพิมพ์ใหญ่แห่งหนึ่งที่เป็นหน้าใหม่เข้ารับงานแข่งขันด้วย แต่ก็โดนกีดกันหลายทางเช่นกำหนด ที อาร์ กำหนดคุณสมบัติผู้ประกอบเอ่อผู้ประมูลอย่างไม่เป็นธรรม ที่ออกแบบมาเพื่อกีดกันผู้พิมพ์รายใหม่ ไม่ให้แข่งขันกับรายเดิมจนต้องมีการร้องเรียนไปศาลปกครองให้คุ้มครองชั่วคราวและสุดท้ายศาลก็ยืนยันไม่ให้นำสิ่งนี้มากีดกันให้คนอื่นมาแข่ง นี่ศาลทำมาแล้วครับแต่ มีเรื่องที่ก็คือพอแข่งได้ก็เจอเรื่องใหม่คือกำหนดสเปคกระดาษที่พิสดารล้ำลึก เฉพาะเจาะจงอีก ล้ำลึกยังไงเช่น กำหนดให้ใช้กระดาษปอนขาวสี่สิบแกรัมและกระดาษนิวปริ้นไฮไบรท์หกสิบแกรัมที่ไม่ใช่กระดาษที่ใช้ทั่วไปตามทั้งตลอดประเทศไทยตามมาตรฐานมอก ต้องมีการจัดซื้อโดยเฉพาะ ไอ้กระดาษปอนขาวแปดสิบแกรัมมีคุณสมบัติพิสดารตาม ที โอ อาร์ ต้องนำเข้าจากต่างประเทศผู้ผลิตมีเจ้าเดียวคืออินโดนีเซียเท่านั้น และมีราคาประมาณสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม อันนี้ครับ วิเศษตรงไหนครับ หากใช้กระดาษปอนขาวทั่วไปตามมาตรฐานมอกที่ผลิตคุณผลิตตามมาตรฐานอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ เจ็ดสิบกรัมขายทั่วไปคืออันนี้ครับ สองอันนี้มันต่างกันตรงไหนฮะ ไม่ต่างกันเลย ทางขวามือ อันนี้ราคาสามสิบบาทต่อกิโลกรัมครับอันนี้จากอินโดนีเซียสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแต่ไปกีดกันให้ใช้อันนี้เฉพาะเจาะจงครับ ทำได้ยังไงครับ ผมจับเนื้อกระดาษดูนี่เนื้อแน่นกว่าด้วยนะครับสามสิบบาทต่อกิโลกรัมที่ขายในไทยเนาะ มากกว่านั้น เมื่อดูรายละเอียดการประกวดราคาจะพบว่าโรงพิมพ์รายเดิมมีการเสนอราคาที่ส่อฮั้วกันครับ โดยการเสนอราคาไม่ชนกัน ไม่ชนกันนะครับ โดยเสนอราคาที่ ไม่ชนกันนะครับ ยี่สิบสาม กลุ่มจาก สามสิบ กลุ่ม ประธานโทษครับ ที่ ได้ไหม ครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับ พอรัฐมนตรีเข้ามา เข้ามา ดูแลนะครับมีการเปลี่ยนแปลง ในส่วนของการประกวดราคา นั่นก็คือเปลี่ยนจากการ e-bidding เป็นการคัดเลือก แบ่งเป็นทั้งหมดหนังสือเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเล่มเล่มละสามสิบกลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มให้ผู้ประมูลนั้นประมูลได้เพียงหนึ่งเล่ม แสดงว่าคนที่ประมูลนั้นจะไม่สามารถประมูลได้ทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเล่มให้ราคาต่ำสุด แต่ให้เป็นเพียงแค่ สามสิบเล่ม การประมูล นะครับ ถ้าเกิดเราดูแล้วมีการ เราดูรายละเอียดการประกวดจะพบว่าโรงพิมพ์รายเดิมนะครับมีการส่อฮั้วกัน โดยการเสนอราคาไม่ชนกันเลยทั้งหมดสามสิบกลุ่มครับรวมเป็นทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาทพูดง่ายๆคือกลุ่มหนึ่งมีหนังสือห้าเล่ม บังเอิญมากๆนะครับโรงพิมพ์รายเก่านี้ประกวดราคาคนละเล่มเป๊ะพอดีครับ หลบกันเรียงสวยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเล่มครับ นอกจากหลบกันยังเสนอราคาที่ต่ำกว่าราคากลางระดับที่ใกล้เคียงกัน ทุกเจ้าเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในในขณะที่โรงพิมพ์ไม่ได้ฮั้วกับเขาเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางถึง สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดได้ง่ายครับว่าปีหกเจ็ดหากประกวดเป็นไปตามแข่งขันที่ควรจะเป็นงบพิมพ์หนังสือที่ตั้งลดได้อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทครับ นอกจากนั้น กรมบัญชีกลางเคยมีหนังสือตอบว่าการประกวดราคาแบบแบ่งกลุ่มดังกล่าวของสกสค ยังขัดกับหลักการตามในมาตราแปดวรรคหนึ่งอนุสองแห่งพรบการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารงานภาครัฐพศสองพันห้าร้อยหกสิบอีกด้วยครับ มาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงมีปัญหากีดกันแข่งขันไม่โปร่งใสมากมายครับ ตั้งแต่ที่การต้องยกเลิก ที โอ อาร์ รอบแรกไปเพราะมีปัญหาทางเทคนิค มีคนส่งราคาทันเจ้าเดียวสุดท้ายกลับมาประกาศใหม่ไม่ยอม อี วี Bidding ครับ แต่ให้มีการใช้แบบคัดเลือกแทน โดยจะใช้วิธีการใช้คะแนนและล็อกด้วยสเปคกระดาษเหมือนตอนปี หกหก ครับ สรุป องค์การค้ามีความเป็นอะไรเหรอครับที่จะต้องพยายามอย่างมากไม่ให้มีการแข่งขันที่เป็นธรรม ทั้งที่การแข่งขันจะทำให้รัฐประหยัดงบได้หนังสือที่มีคุณภาพครับ ประเด็นสุดท้ายครับ เรื่องการควบคุมคุณภาพ เรื่องนี้สำคัญครับ องค์การค้าจะต้องซีเรียสตรวจสอบให้ส่งหนังสือเรียนที่มีคุณภาพ ส่งถึงมือนักเรียน ปกต้องกันน้ำ หมึกพิมพ์ได้ตามกำหนด แต่แทน องค์การค้าจะตรวจสอบเข้ม แต่ เรื่องนี้ กลับใช้มาเป็นเครื่องมือในการกีดกันผู้แข่งขันรายใหม่แทน และไม่ลงโทษคนพิมพ์ที่มีคุณภาพครับ โดยสิ่งที่ผมจะมาพูดก็คือ เรื่องปกหนังสือครับ ปกติโรงพิมพ์จะต้องพิมพ์หนังสือกับปกใช่ไหมครับท่านประธาน แต่กรณีหนังสือเรียนจากองค์การค้ากับมีการแยกพิมพ์กันระหว่างการพิมพ์ปกหนังสือครับ การจ้างพิมพ์หนังสือนี้เนี่ยผู้พิมพ์ไม่ได้พิมพ์ปก แต่พิมพ์เนื้อหาไส้ในกับเย็บเล่มปกและเคลือบปกหนังสือเท่านั้น ส่วนปกฝั่งองค์การค้าจะ ที่จะนำไปจ้างปกมาแยกแล้วส่งตัวหนังสือพร้อมไฟล์ต้นฉบับให้ลงพิมพ์และมาใส่เนื้อหาครับ เคลือบปกตาม ที โอ อาร์ และเย็บเล่มออกมาเป็นหนังสือที่สมบูรณ์ การแยกส่งปกนี้ ทำให้ปัญหากับโรงพิมพ์เพราะหากส่งไม่ครบ โรงพิมพ์ก็จะพิมพ์หนังสือได้จำนวนส่งให้ครบไม่ได้ที่ให้โรงพิมพ์ใหม่เข้ามาเจอปัญหาปกไม่ครบครับปกบางส่วนเสียหายพอเป็นแบบนี้ทำให้ไม่สามารถส่งหนังสือได้ตาม ที โอ อาร์ ก็ถูกอ้างเป็นเงื่อนไขว่าส่งงานไม่ครบตามสัญญา ต้องเป็นคดีความกับองค์การค้าทั้งที่องค์การค้าต้องไปจัดการกับคนที่ทำหน้าที่ส่งปก การเคลือบปกหนังสือเรียน มีปัญหาที่สำคัญก็คือ มีการตรวจพบว่าหนังสือเรียนจำนวนมาก ที่ออกไปปีก่อนๆไม่ได้เคลือบปกตาม ที โอ อาร์ กำหนดครับ โดย ที โอ อาร์ กำหนดให้ต้องมีการเคลือบพิมพ์ฟิล์มพลาสติกด้านที่จะให้ปกขาดยากและกันน้ำได้ดีแต่ ตัวปกหนังสือกรณีจัดจ้างปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก หกสิบหก ครับ เมื่อมีผู้นำตัวอย่างหนังสือไปส่งแลบที่สถาบันวิชาเทคโนโลยีภาพถ่ายและการพิมพ์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์วิทยาลัยทดลองด้วยวิธีการเผาและฉีกเนื้อปกพบหนังสือที่ควรต้องมีการเคลือบพิมพ์พลาสติกด้านไม่ได้พิมพ์ตามจำนวนที่วางไว้กว่าร้อยละ แปดสิบห้า ของกลุ่มตัวอย่างท่านประธานครับ นี่คือตัวอย่างของปกหนังสือนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อันนี้เป็น ระดับมัธยมนะครับ นี่ระดับมัธยมนะครับนะฮะ นะฮะ ปกจะต้องมีการเคลือบเขาเรียกว่าพลาสติกด้านปกจะไม่ฉีกขาดและน้ำจะไม่สามารถที่จะซึมได้ อันนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นของระดับประถม นะครับเหล่านี้นะครับ เป็นที่พิมพ์ได้ถูกต้อง นะครับได้ ผมจะทดลองให้ดูนะครับว่าการฉีกปกนะครับไอ้ที่เคลือบพลาสติกด้านนั้นการฉีกนั้นจะฉีกยากกว่า นะครับ จะจะมีตึกๆนะฉีกยากนะครับจะจะจะยากกว่านะครับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นปกที่ไม่ได้เคลือบพลาสติกด้านนะครับจะสามารถฉีกที่ง่ายกว่าครับ ฉีกกี่ครั้งก็ง่ายกว่าครับ ฉีกกี่ครั้งก็ง่ายกว่าครับนี่คือความกันทนไม่ได้คุณภาพอันนี้ฉีกยากกว่า เห็นไหมครับเห็นไหมต้องใช้แรงมากกว่า นี่คุณภาพไม่ได้สิ่งถูกต้องกับสิ่งไม่ถูกต้องท่านรัฐมนตรีทำอะไรอยู่ครับ ท่านประธานครับ โดยเฉลี่ยต้นทุนการเคลือบพลาสติกนะครับจะแพงกว่าการเคลือบปกในลักษณะคล้ายๆกันกับปกมัธยมดังกล่าวนะครับไอ้ที่ถูกต้องจะแพงกว่าสองบาท นะครับ ถ้าเรา ตีตามสัดส่วนที่คิดออกมาว่าปีหนึ่งหนึ่งองค์การค้าจะโดนโกงเท่าไหร่คิดได้ทั้งหมด สามสิบถึงสี่สิบ ล้านต่อปี มีการส่งจดหมายร้องเรียนไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพิ่มพูนชิดชอบที่นั่งเป็นประธานบอร์ดสกสคอยู่ครับ แต่จนถึงวันนี้ ไม่มีการจัดการกับโรงพิมพ์เหล่านี้ จนถึงตอนนี้ ก็ยังรับงานได้ต่อไปท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ ท่านทำเฉยอยู่ได้อย่างไรครับ ถ้าท่านไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ท่านต้องพิสูจน์ตัวเอง และจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดนะครับ ท่านประธานครับ สรุปนะครับ รัฐบาลใช้งบประมาณในการจัดซื้อหนังสือเรียนไปทั้งหมดปีละเกือบเก้าล้านบาท เฉพาะการจัดซื้อหนังสือที่รัฐพิมพ์เองก็ยังใช้เงินกว่า สองพัน ล้านบาท แต่จะมีประโยชน์อะไรครับ ที่ให้องค์การค้าสกสคทำหน้าที่นี้ต่อไป ในเมื่อรายได้ที่ขายหนังสือไม่ได้เข้าเป็นรายได้รัฐแผ่นดินอยู่แล้ว นะครับถาม แถมการบริหารโดยองค์การค้าก็ไม่ได้ทำให้รัฐได้ประโยชน์แถมเสียงบประมาณแพงเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับแบบนี้หากรัฐให้สพคสวทจ้างพิมพ์เองหาตัวแทนจำหน่ายเองหรือจัดซื้อหนังสือจากเอกชนที่พิมพ์หนังสือตามหลักสูตรไม่เป็นประโยชน์กว่าหรือครับ และ การกระทำของ ของสกสคก็ขัดกับมติคณะรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยสิบหก ที่คณะกรรมการพิจารณาสิทธิพิเศษหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับให้สิทธิพิเศษกับโรงพิมพ์ส่วนราชการ ได้จ้างพิมพ์ของของรัฐว่าจะต้องไม่เป็น ไปส่งงานพิมพ์ให้เอกชนรับช่วงต่อในฐานะนายหน้าค้ากำไร ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการที่องค์การค้านั้นทำอยู่ ต่อขณะนี้นะครับ ท่านประธานครับ รัฐอาจประหยัดงบได้ถึงพัน ล้านบาทหากรัฐจ้างพิมพ์และส่งเองไม่ผ่านตัวกลาง การประกวดราคาจริงๆไม่ล็อก ที โอ อาร์ ผู้ชนะได้เสนอราคาสูงสุดได้ราคาถูกลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคากลางประหยัดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท กำหนดราคากลางลดลงตามราคากระดาษที่ลดลงประหยัดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ไม่เสียค่าโง่ปกไม่ตรงปกไม่สิ้นเปลืองปีละ สี่สิบ ล้านบาทเปลี่ยนจากตัวแทนจำหน่ายเป็นจ้างหนังสือให้โรงเรียนประหยัดได้ถึง สามร้อยหกสิบ ถึง หกร้อย ล้านบาท ถ้าทำอย่างนี้ ไม่ต้องให้สกสคเป็นผู้บริหารจัดการจ้างพิมพ์หนังสือเอง รัฐประหยัดเงินได้นับพันล้านบาท ผมขอให้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบ หกสิบเก้า ได้กรุณาพิจารณาตรงนี้ ให้ตัดงบตรงนี้ครับ ผมขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้โปรดนะครับไปจัดการทำเรื่องนี้ให้โปร่งใส อย่าให้ต้องมีการอภิปรายอีกในสภาแห่งนี้ครับ